มือตุ๊กจิกนิดนึง นิดนึงพี่ แค่นี้แหละออกแล้ว
โอ้ยใจสบาย
อะไรเนี่ย
มันเหมือนโดนเนื้ออ่อน
เดี๋ยวนะนิดนึง มันต้องเขี่ยหนังออกพี่ นิดนึงต้องเขี่ยหนังออกนิดนึง ดีนะที่พี่อ่ะมีแต่เล็บ พี่มีแต่เล็บไม่มีหนังแบบไอ้นี่ไม่มีหนังปวดเหมือนคนอื่นเขา เนี่ยแค่เนี้ยมันก็ไอ้นั่นแล้วของพี่อ่ะ ตรงนี้ปวดไหมพี่ ตรงนี้ปวดไหม
อืม
นิดๆใช่ไหม
อืม
หนังนิดนึง
โอ้ย
นิดนึงเอาหนังออกเฉยๆออกแล้ว ดูดิหนังมันอะ
อ๋อ
โอเค หนังนิดนึง โล่งแล้ว เล็บมันม้วนเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ใส่รองเท้าผ้าใบปะใส่รองเท้าผ้าใบเยอะๆใช่ไหมพี่ โอเค เล็บมันกด ตรงนี้ปวดไหม ไม่ปวดนะ โอเค ไม่ ข้างในไม่ปวดใช่ไหมพี่
ไม่
นิดนึงตุ๊กต้องตัดปลายเล็บออกให้นิดนึง
ตัดสั้นเลย
อ๋อสั้นๆเลยเนาะ
ใช่สั้นเลยพี่ไม่เอาไว้เล็บหรอกพี่ว่าพี่แปรงทำความสะอาดมันยาก ใช่
เนี่ยตรงปลายก็ม้วน
มัน
เดี๋ยวนี้
มีพื้นฐานไม่ดีมาก่อน
ตรงปลายก็ม้วนลง ม้วนไปม้วนมาแล้วเดี๋ยวมันใจนั่นน่ะมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ
มันมีพื้นฐานแผลไม่ดีมาก่อนมันเสีย
ตอนนั้นมันโดนอะไรนะพี่นะ
พี่ไปแทกกับอะไรไม่รู้แล้วเล็บมันจะหลุด ขึ้นมามันไม่โอเคอะเมื่อก่อน
ดูหนังสิ นิดนึงนะพี่นะ
มันเป็นคนที่มีความรู้สึก
หนังเยอะนิดนึง
มันเสียว
มันเสียว <laughs> แม่ทำยังก็ไม่เคยมือมันเสียว <laughs> มันเสียวมันเสียว
ไม่ใช่หรอก คือเล็บที่เล็บเป็นอันนี้เป็นมันมีแผลเป็นของมันอยู่
มันก็เลยเสียวๆใช่ไหม
ใช่
ดูหนังดิ
มันมีแผลเป็นของมัน
ดูหนังดิโอเคเบาแล้วเนาะ